โปรแกรม MLM นะคะ เขาจะมีให้เราเลือกใช้งานนะคะ ที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ Use File นะคะ ก็คือการหาค่าระยะห่างระหว่างจุดนะคะ จากไฟล์งานนะคะที่เรามีเก็บอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ส่วนที่ เอฟ สอง นะคะ Don't Use นะคะ ก็คือการหาค่าระหว่างจุดจากพื้นที่จริงค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูค่าระยะห่างระหว่างจุด A มาจุด C กันค่ะ หรือว่าจากจุดที่หนึ่งมายังจุดที่สามนะคะ ให้กดที่ เอช ดี เอฟ สาม ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะสาธิตการใช้งานโปรแกรม MLM ค่ะ โปรแกรมการคำนวณหาค่าระยะห่างระหว่างจุดนั่นเองนะคะ และกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง Total Station ยี่ห้อ TOPCon รุ่น GM ห้าสิบสอง ค่ะสำหรับขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม MLM นะคะ ให้เราค่ะกดเข้าที่ปุ่ม เมนูหมายเลขเจ็ดค่ะจากนั้นนะคะให้กดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะไปยังหน้าที่สองค่ะ เลือกเข้าที่โปรแกรม เอฟ สอง ค่ะ โปรแกรม MLM นะคะจะอยู่ตรงกับ เอฟ สอง ค่ะ กดเข้ามาเลยค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามานะคะ โปรแกรม MLM นะคะเขาจะมีให้เราเลือกใช้งานนะคะ ที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ Use File นะคะ ก็คือการหาค่าระยะห่างระหว่างจุดนะคะ จากไฟล์งานนะคะที่เรามีเก็บอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ส่วนที่ เอฟ สอง นะคะ Don't Use นะคะ ก็คือการหาค่าระหว่างจุดจากพื้นที่จริงค่ะคลิปนี้นะคะเราจะใช้กันที่ เอฟ สอง ค่ะ ค่ะกดเข้าที่ เอฟ สอง ค่ะ เมื่อกดเข้ามานะคะ โปรแกรม MLM นะคะเขาก็จะมีให้เราเลือกใช้งาน สอง รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ จะเป็นการหาค่าระยะห่างนะคะ โดยอ้างอิงจากจุด A นะคะ หรือว่าจุดที่หนึ่งนั่นเองค่ะ และรูปแบบที่สองนะคะ จะเป็นการหาค่าระยะห่างนะคะ โดยอ้างอิงจากจุด B นะคะ หรือว่าจุดที่สองนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะสาธิตกันทั้งสองรูปแบบนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มกันที่รูปแบบแรกก่อนค่ะ ให้กดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะเล็งตัวกล้องค่ะไปยังจุดแรกของเรานะคะ หรือว่าจุด A ค่ะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบหนึ่งค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะก็จะรันขึ้นเป็นจุดที่สองนะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องค่ะไปยังจุดที่สองหรือว่าจุด B ค่ะ เมื่อเล็งตัวกล้องไปยังจุดที่สองหรือว่าจุด B ของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบหนึ่งค่ะ ตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะห่างนะคะ จากจุด A มาจุด B ให้เราแล้วนะคะ ให้เราดูที่ค่า ดี เอช ดี ค่ะ จะอยู่ที่ แปดสิบเก้า เซนหนึ่งมิลนะคะ ส่วนค่า ดี วี ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูค่าระยะห่างระหว่างจุด A มาจุด C กันค่ะ หรือว่าจากจุดที่หนึ่งมายังจุดที่สามนะคะ ให้กดที่ เอช ดี เอฟ สาม ค่ะ จากนั้นค่ะให้เราเล็งตัวกล้องค่ะไปยังจุดที่สามของเราค่ะ เมื่อเล็งตัวกล้องมายังจุดที่ สาม ของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบหนึ่งค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะห่างนะคะ ระหว่างจุดที่ หนึ่งมาจุดที่ สาม นะคะ หรือว่าจุด A มาจุด C ให้เราแล้วค่ะ ดูที่ค่า ดี เอช ดี ค่ะ จะอยู่ที่ สอง เมตรนะคะ เจ็ดสิบเก้า เซนค่ะ ส่วนค่า ดี วี ดี นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งของเรานั่นเองค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการหาค่าระยะห่างนะคะ ในรูปแบบแรกนะคะ โดยอ้างอิงจากจุด A หรือว่าจุดที่ หนึ่ง นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในรูปแบบที่ สอง นะคะ โดยอ้างอิงจากจุด B ค่ะ ให้กด อี เอส ซี ออกมาค่ะ จากนั้นค่ะเลือกเข้าที่ MLM เอฟ สอง ค่ะ เลือกเข้าที่ Don't Use เอฟ สอง ค่ะ กด Don't Use ค่ะ แล้วให้เลือกเข้าที่ MLM สอง นะคะ ให้เรานะคะเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดแรกของเรานะคะ หรือว่าจุด A ค่ะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบหนึ่งค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะรันขึ้นเป็นจุดที่สองนะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุดที่สองของเราได้เลยค่ะ หรือว่าจุด B ค่ะ เมื่อเล็งตัวกล้องมายังจุด B แล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบหนึ่งค่ะ ตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะห่างระหว่างจุด A มาจุด B ให้เราแล้วนะคะ ให้ดูที่ค่า ดี เอช ดี ค่ะ จะอยู่ที่ สอง เมตรนะคะ ยี่สิบเจ็ด เซนค่ะ ส่วนค่า ดี วี ดี นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูค่าระยะห่างระหว่างจุด B มาจุด C กันค่ะ หรือว่าจากจุดที่ สอง มายังจุดที่ สาม นั่นเองนะคะ ให้กดที่ เอช ดี เอฟ สาม ค่ะ จากนั้นค่ะให้เราเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุดที่ สาม ของเราค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดที่ สาม หรือว่าจุด C ของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะกด Mask เทียบหนึ่งค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะห่างนะคะ จากจุด B มาจุด C ให้เราแล้วค่ะ ให้ดูที่ค่า ดี เอช ดี นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะคะ สี่สิบสาม เซนเก้ามิลค่ะ ส่วนค่า ดี วี ดี นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งของเรานั่นเองค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานโปรแกรม MLM ในรูปแบบที่ สอง นะคะ โดยอ้างอิงจากจุด B หรือว่าจุดที่ สอง ของเรานั่นเองค่ะ ค่ะและนั่นก็เป็นขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม MLM ทั้ง สอง รูปแบบนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะ ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ในศูนย์การค้าสัมมกรเพชรรังสิตคลองสองค่ะ หากไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามและยังสามารถ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะนึงจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ